สวัสดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่ งานสมบัติบุรีแฟร์ครั้งที่สองนะครับ
แต่มือของได้เลยนะคะ สามารถปรับระดับร้อนได้ด้วยตัวนี้ค่ะ
อ่ะยังไงเลยจ้า ขี่นะจ้าเอามาได้เลยจ้ามาได้เลยจ้าสาวน้อยตกน้ำนะคะปลาแฉะแล้วกับ แย่แล้วจ้าเออมาได้เลยค่ะชอบเอาไหนปลาเลยจ้าเออมาได้เลยจ้าชอบเอาไหนปลาเลยนะจ้าเดี๋ยวมาขายของนะจ้า
โอเคครับ
ห้านาทีแล้วจ้าบัตรตั๋วหมดเลิกแล้วจ้าแสดงไม่ต้องร้อยเต็มร้อยเต็มถังนะคะพอถึงเวลาทำ